อ่ะโอเค คุณครูจะถามนักเรียนว่า นักเรียนคะดูด้วยกันเนาะพร้อมๆกันนะคะ ตัวอย่าง คุณครูจะถามนักเรียนว่าสองกำลังสอง กับ ลบสองทั้งหมดกำลังสองเนี่ยเท่ากันหรือไม่ วิธีการทำเราก็นำ ทั้งสองตัวนี้มาเทียบกันนะคะ โดยให้เขาเท่ากันไว้ก่อนอะ เดี๋ยวถ้าไม่เท่าเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยเอาตรงนี้ออก นะคะ เท่ากับหรือไม่เท่ากับไม่รู้แหละเราก็มาดูซิว่าไอ้สองกำลังสองคือสองคูณกันสองตัว ลบสองกำลังสองก็คือลบสองคูณกัน สองตัว นะคะเมื่อมันคูณกันแล้วสองคูณสองได้อะไรคะตอบคุณครูหน่อยเร็ว สองกำลังสองได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก
ได้สี่ค่ะ
ได้สี่นะคะ อ่ะต่อไปแล้วลบสองลบคูณลบได้อะไรลูกลบคูณลบได้อะไรลูกลบคูณลบได้
บวกครับ
ถูกต้องค่ะ
บวกค่ะ
ลบคูณลบได้บวกเพราะฉะนั้นลบสองคูณลบสองได้ บวกอะไร บวกอะไรลูก สองสอง
สี่
ถูกต้องค่ะอ่านี่คือตัวอย่างหนึ่งนะคะลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะคล้ายกันเลยค่ะสองกำลังสองกับ ขอโทษ สองกำลังสองกับ สองลบสองกำลังสองเท่ากันหรือไม่ อ่านักเรียนดูนะ ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยอันนี้มันมีวงเล็บส่วนตัวนี้ไม่มีวงเล็บนะคะ ถ้ามีวงเล็บมันหมายความว่าลบสองคูณกันสองตัวหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งครั้งเพราะมีเครื่องหมายคูณแค่หนึ่งนะ คูณกันสองตัวนะคะ อ่ะแต่ตรงนี้มันจะมีความหมายว่าลบอยู่ข้างหน้า แล้วสองคูณกันสองตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบออกมาเป็นจำนวนเต็มลบนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้ยกกำลังลบใช่ไหมเขายกกำลังแค่สองแต่ตรงนี้ วงเล็บ ตั้งแต่ลบมาเลยแสดงว่ามันคือตัวลบสองยกกำลังสองคือลบสองคูณกันสองตัว ส่วนตัวนี้หมายความว่าลบอยู่ข้างหน้า แต่สองคูณกันสองตัวอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูลบก่อน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นสองกำลังสองนะคะพอแยกออกมาก็คือสองคูณสองตัวนี้ก็จะเป็นวงเล็บ ลบอยู่ข้างหน้าสองคูณสอง ตรงนี้เท่ากันเนาะ อ่ะนักเรียนมาดูตรงนี้สิคะว่าเท่ากันหรือเปล่าสองคูณสองได้อะไร
สี่ค่ะ
สี่ถูกต้องค่ะอ้าวตัวนี้มีลบอยู่ข้างหน้าแสดงว่าข้อนี้ต้องติดลบไว้รอแน่นอน สองคูณสองได้
สี่ค่ะ
สี่เป็นลบสี่แสดงว่าสี่กับลบสี่เท่ากันไหมคะลูก เท่ากันไหม เท่ากันไหมคะ
ไม่เท่าค่ะ
ไม่เท่าแสดงว่าไม่เท่ากันหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้น
ไม่เท่ากันค่ะ
ถ้าสองกำลังสองเท่ากับลบสองยกกำลังสองเนี่ยเท่ากันแต่ถ้าเป็นสองกำลังสองกับลบสองยกกำลังสองไม่เท่ากันนะคะอันนี้ตอบได้เลยนะคะ ตอบ อันนี้บอกเลยว่าเท่ากัน แต่ตัวนี้ตอบ ไม่เท่ากัน อ่า แบบนี้นะคะ งงไหมคะมีใครงงไหมลูก ครูคะมันก็ลบเหมือนกันน่ะแต่เครื่องหมายวงเล็บไม่มีเหมือนกันนะคะตรงนี้นะตรงนี้มีวงไม่มีวงเล็บจะเป็นลบแต่ตัวนี้มีวงเล็บถ้ายกกำลังคู่เป็นบวกแน่นอนนะคะ อ่ะต่อไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกัน ตัวอย่างที่สอง เอาเลขอะไรดีนะ เศษส่วนแล้วกันสองส่วน ห้า ยกกำลังสาม กับ สองส่วนห้าสองยกกำลังสามตัวเดียว นะคะอ่ะวิธีทำ มาดูกันว่าตัวนี้เท่ากันหรือไม่นะคะถ้าตัวนี้คือสองส่วนห้าทั้งหมดกำลังสอง กับ เออไม่มีวงเล็บ ไม่มีวงเล็บนะคะจะเป็นสองกำลังสามส่วนห้า ถ้ามันเป็นวงเล็บแสดงว่าทุกตัวมันต้องยกกำลังอุ้ย ทุกตัวเนี่ยมันต้องยกกำลังสามหมดเลยหมายความว่าสองคูณสองคูณสอง สองคูณกันสามตัวและส่วนด้วยห้าก็คูณกันสามตัวเหมือนกัน ตัวหลัง เอ้ามันยกกำลังแค่สองตัวเดียวห้ายกกำลังด้วยไหมคะลูก ห้าได้ยกกำลังด้วยไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่นะคะเพราะฉะนั้นข้างบนจะคือสองคูณกันกี่ตัว สองคูณกันกี่ตัวลูก สองยกกำลังสามอ่ะเพราะฉะนั้นสองคูณกันกี่ตัว
สามตัวค่ะ
สามตัวถูกต้องค่ะสองคูณสองคูณสอง เมื่อมันยกกำลังสามแสดงว่ามันคูณกันอยู่สามตัวแล้วห้าตัวนี้มีคูณอะไรไหมคะ มีไหมลูกมีไหม ไม่ได้ยกกำลังอะไรเลยอ่ะเพราะฉะนั้นไปคูณกับห้าอีกตัวไหมหรือไม่ต้อง ต้องไหมลูก ต้องคูณอีกไหมคะตอบช่วยคุณครูตอบหน่อยเร็วตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไรเร็ว
ไม่ต้องคูณแล้วค่ะ
คูณ
ไม่ต้อง ไม่ต้องคูณแล้วนะคะก็จะได้แค่ห้าตัวเดียวเลยจบแล้ว ดูแค่นี้เราก็รู้แล้วเนี่ยมันจะเท่ากันไหมเนี่ยสองตัวนี้มันจะเท่ากันไหมลูก
ไม่เท่าค่ะ
ไม่เท่าแน่นอนเพราะวันนี้มีสองสามตัวอ่ะสองสามตัวเหมือนกันแต่ตัวล่างเนี่ยเขามีมีห้าต้องสามตัวแต่ฝั่งเนี้ยมีห้าแค่ตัวเดียวไม่เท่ากันแน่นอนเราตอบได้เลยลูก เขาถามแค่ว่ามันเท่ากันหรือไม่แค่นั้นเองนะคะเราก็ตอบเลยว่า ตอบ มีเท่ากัน จบ ทำได้ไหมคะลูก วันนี้ทำข้อ
ทำได้
หนึ่งถึงข้อสี่อ่านักเรียนเปิดดูข้อหนึ่งถึงข้อสี่ นักเรียนคิดว่ามีข้อไหนที่หนูทำไม่ได้ไหมลูก เดี๋ยวครูจะทำให้ดูข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะข้อไหนทำไม่ได้บอกครูครูจะทำให้ดู อ่ะให้ดูเร็ว ให้ดูสองวิ อ่ะคิดว่าข้อไหนทำไม่ได้บอกครูสิ
ข้อสี่ค่ะ
ข้อสี่เหรอ ได้ค่ะ ข้อสี่จริงๆมันคล้ายตัวอย่างที่สองเลยนะ แต่หนูบอกข้อสี่เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนะ มาดูข้อสี่กัน ข้อสี่ โจทย์บอกว่า เศษสองส่วนสามยกกำลังสามกับ โอ้ย กับ โอ้ยไม่มีวงเล็บ เศษสองยกกำลังสามส่วนสามนะคะ ก็วิธีทำ สองส่วนสามทั้งหมดกำลังสาม เท่ากับสอง กำลังสามส่วนสาม วิธีการทำ ถ้ามันเป็นวงเล็บแบบนี้มันยกกำลังแสดงว่ามันยกกำลังหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นสองคูณกันกี่ตัวลูก ตรงเศษเนี่ยสองคูณกันกี่ตัว
สามค่ะ
สามตัว
ถูกต้องค่ะเก่งมาก โอ้ยคูณกำลังสองตัวนะสามตัว ส่วนข้างล่างเป็นเลขสาม สามคูณกันทั้งหมดกี่ตัวคะ สามคูณกันทั้งหมดกี่ตัว กี่ตัวลูก
สามตัวค่ะ
สามตัวถูกต้องค่ะสามคูณสามคูณสาม เท่ากับ อ้าวสองกำลังสามแสดงว่าสองคูณกันกี่ตัว
สามค่ะ
สามตัว อ่ะแล้วตัวสุดท้ายเป็นสามไม่มียกกำลังใดๆแล้วก็ไม่มีวงเล็บด้วยแสดงว่าสามตัวนี้คูณกับอะไรไหมคะ
ไม่ต้อง
ไม่คูณค่ะ
ไม่ต้องคูณอ่ะดังนั้นนักเรียนก็ดูแค่สายใช้สายตาดูเลยนักเรียนว่ามันเท่ากันไหมเนี่ยแบบเนี้ย เท่ากันไหมคะ
ไม่เท่าค่ะ
ไม่เท่าเอาเราก็ตอบเลยว่าไม่เท่ากัน จบแล้วอีกสามข้อทำเองนะคะแล้วก็ข้อสี่ก็ทำด้วยนะลูกนะ ยากไหมคะในข้อนี้ยากไหมลูก
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากนะะถ้าไม่ยากเดี๋ยวให้นักเรียนทำเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะวันวันนี้ที่เราเรียนเรียนแค่นี้เองนะคะ ใครเข้ามาเนี่ยก็จะได้ความรู้ทุกวันเลยแต่ถ้าใครไม่ได้เข้ามาเนี่ยก็จะไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเนาะ